สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้นะคะก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนกันนั้นครูยุ้ยนะคะ ก็มีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลงค่ะ เพลงนี้มีชื่อว่าหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะคะ เด็กๆพร้อมจะฟังหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน หรือว่าเจ็ดวันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์เพราะอยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสีอะไรอยู่คู่กันถึงเจ็ดวัน วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพู อารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่กับสีฟ้า วันเสาร์เป็นวันสนุก มีสีม่วงคู่กันนะคะ ก็ครบเจ็ดวันเจ็ดสี อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะอ่าเด็กๆสามารถไปหาดูได้ตาม YouTube นะคะ ชื่อเพลงว่าหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะคะอ่าต่อไปเด็กๆเตรียมตัวไปเรียนเสริมประสบการณ์กันต่อเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับครูปิ่นเหมือนเดิมนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูปิ่นก็จะมาสอนในเรื่องของสีนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะครูปิ่นจะให้เด็กๆนะคะ ได้ทบทวนในเรื่องของสีก่อนนะคะ ให้เด็กๆดูในคลิปนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะพูดตามนะคะ
Color.
สี
Black, black.
สีดำ
Blue, blue.
สีน้ำเงิน
Brown, brown.
สีน้ำตาล
Green, green.
สีเขียว
Gray, gray.
สีเทา
Orange, orange.
สีส้ม
Pink, pink.
สีชมพู
Purple, purple.
สีม่วง
Red, red.
สีแดง
Silver, silver.
สีเงิน
White, white.
สีขาว
Yellow, yellow.
สีเหลือง
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆพอจะจำกันได้ใช่ไหมคะ อย่าลืมทบทวนกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
ไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ให้นักเรียน ระบายสีตามที่กำหนดให้ถูกต้องอ่ะเด็กๆคะเรามาดูกันสิคะว่าในลูกโป่งนี้มีสีอะไรกันบ้างคะอ่านี่สีเหลือง สีฟ้า สีชมพู สีเขียว สีส้ม สีน้ำตาล แล้วมีพี่กระต่ายอ่ะเด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงามแล้วอย่าลืมระบายพี่กระต่ายกันด้วยนะคะอ่ะต่อไปนะคะจะเป็นใบงานการบ้านวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆ ให้นักเรียนฝึกอ่านพยัญชนะภาษาไทย และฝึกเขียนตามรอยปะแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะอ่ะเด็กๆคะเรามาดูกันสิคะว่านี่คือตัวอะไรคะ ตัวอะไรนะอ่าตอปักตักใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาฝึกเขียนตามรอยปะกันนะคะเด็กๆ เด็กๆคะเริ่มเขียนจากตรงหัวนะคะ ม้วนวงกลมตรงนี้นะคะ ค่อยๆลากขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วลากลงมา แล้วค่อยๆเขียนนะคะตรงนี้ แล้วก็ม้วนค่ะ ขึ้นมาแบบนี้อ่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ อาวงกลมค่ะ แล้วก็ค่อยๆลากมานะคะ ลงมา แล้วก็ม้วนแบบนี้นะคะ อ่ะถ้าเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย